เอาละครับเอาละครับทุกคน และในวันนี้ผมนั้นจะมาทำงานร้านสะดวกซื้อ ที่ไม่ใช่เซเลบอีเลฟเว่นนะครับแต่มันคือ อะไรเอ่ย 512 นั่นเอง 52 โอ้วันนี้เป็น ครั้งแรกเลยนะในตอนกลางคืนอ่ะฉันบอกว่าจะมีคนซื้อไม่กี่คนนะไม่งั้นเดี๋ยวกูนอนไม่เพียงพอนะ ฉันสงสัยเกิดอะไรขึ้นกับโนบุเขามาทำงานตอนกลางคืนโอเคมีไหมม็อบให้ไปทำความสะอาดเหรอ อ่าฮะโอ้โหเศษเลยเนี่ย เศษขยะเศษอ้วกเศษขี้เตะก็ไม่รู้โอ้โหนี่ใครขี้แตกตรงนี้วะ เอาละเอาละโอ้โห อันนี้เละจริง แล้วก็มีกฎให้ดูแท้โอเคทำความสะอาดร้านค้าเสร็จแล้ว เอาถังขยะออกไปด้านนอก โอเค เอาละละ ซึ่ง ออกไปมีอะไรบ้างไม่มีใช่ไหม มีดวงจันทร์ มาทิ้งถังขยะกัน กด E ไปเอาอีกถุงหนึ่งถุงสุดท้ายละ อ๋อนี่เป็นห้องเก็บของใช่ไหมโอเค ไป เก็บของกัน เฮ้ยเสียงอะไร เหมือนกัน โอ้และคูณทำให้กูกลัวเลยแม่งกลับไปดีกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย เอาละเอาละ ปิดประตูไป อ่านนี่ ตรวจสอบกล้องดูกล้องตลอดแล้วก็พยายามปิดประตูไว้เหรอ เปิดดูกล้อง นี่คือกล้องที่1ใช่ไหม กล้องที่2กล้องที่3กล้องที่4กล้องที่5ไม่มีอะไรเนาะชั้นเก็บของ แถวนั้นขยะไม่มีอุ้ยรถเข้ามา รถเข้ามาเดี๋ยวออกไงวะอ๋อ สวัสดีครับร้านทางสะดวกซื้อมีของขายเยอะเลยนะครับ เอาอะไรหรือเปล่าครับ เอ้ยมีของอะไรขายเปล่าน้องอูหาเหล้าอยู่นะเอ้ยไม่อาจจะมีก็ได้มั้งไม่รู้ดิยังไม่สำรวจร้านเลย <laughs> เอาเลยครับ หาอะไรเนี่ย โหหน้าตาโคตรหลอนเลย แม่ง อะไรเนี่ย อุ้ย มาซื้อช็อกโกแลตซื้ออะไรเนี่ย เขาจะกำลังจะเอาอะไรนะ มากลับเข้ามาที่แคชเชียร์ คุณซื้ออะไรเนี่ย มองหาอะไรอยู่ครับ ฉันจะเอานี้แค่นี้แหละคุณต้องจ่าย17เหรียญนะ โอ้ลืมเป่าเงินเลย ฉันจ่ายทีหลังได้ไหม ไม่นี่มันร้านสะดวกซื้อ ไม่ได้ครับไม่ เฮ้ยมึงเป็นคนแบบไหนเนี่ยกูจะจำมึงไว้เลย เฮ้ยไปแล้วแม่งร้านหน้าใช่ไหมเลยเขาไปซะแล้ว ว้าวโอเคมาดูกล้องก่อนต่อกัน โอเคมีอะไรหรือเปล่าที่น่าสนใจนะ ก็ยังไม่มีใช่ไหมโอ้ยมีเปิดแสงอุ้ยใครมา สวัสดีครับ ร้านทาง ฮะ Wait a minute กูว่ากูเห็นใครแวบๆวะ ดีครับ ไม่มีหรอกูว่ามันแปลกแล้วร้านนี้ เปิดออกไปดูดีกว่าดิมันมีอะไรคนมีอะไรแถวนี้เปล่าวะ ไม่มี ไปกลับมา ตอนนี้ไม่มีใครมาเลยเหรอ ไม่ลืมดูเลยลืมดูภารกิจอ๋อ ว่าผลิตภัณฑ์ก็ว่าอยู่ให้ทำอะไร โอเค มา เราต้องเอาของไปอุ้ยกดอีค้างไป เอาของไปวางบนชั้นวางเปิดประตู ไป ให้เอามาวางไว้ตรงแถวนี้ใช่ป่ะ โอเค คุกกี้อุ้ยคุกกี้ช็อกโกแลตน่าสนใจนี่อยากกินจังเลย สักชิ้นจะเป็นอะไรไป เอาล่ะมาใส่เรื่อยๆ เอาของมาใส่ให้ครบๆให้มันจบๆจะได้รีบกลับ อยู่นานๆมันไม่ค่อยดีจิตแบบ คิดอะไรแปลกๆกันนะอีกนิดเดียวเองจะหมดแล้ว Let's go เอ้ยไม่มีลูกค้ามาเลยเหรอเนี่ยลูกค้าจะได้มาสักที ไม่งเจอแล้วเมื่อกี้ไปแหละปิดประตูไปเลยไปไหนก็ไปไม่ โหย กูนี่ไม่อยากเข้าห้องเก็บของแล้ว <laughs> อยู่นั่นไปเลยนะดูในกล้องแป๊บนึงได้มีอะไรเปล่าวะสงสัยแล้วแม่งขอเข้าไปดู รู้สึกขัดใจเหลือเกิน โอเคแถวนี้ไม่มีใครใช่ไหม ไหนขอดูห้องเก็บของดิ หันซ้ายไปหันซ้าย ชอบเลยนึกดูกล้องที่5ไม่มีเนาะ กล้องที่6ไม่มี นี่ก็ไม่มี กูว่าแปลกว่ะ ถ้าไม่ไปมันก็ไปต่อไม่ได้เว้ย มันแปลกๆนะ เก่งตัวแล้วตอนเนี้ย มีพิรุธมีพิรุธจริงๆไอ้ตายนี้เนี่ย กูรู้สึกแปลกๆว่ะรู้สึกแปลกๆว่ะ รู้สึกมีพิรุธว่ะ แม่งรู้สึกแปลกๆว่ะ เเอาล่ะ ทางนี้แหละ เฮ้ยคุณลุง มาก่อนเลยหน้าร้านผมเนี่ยเพิ่งเก็บของเสร็จเองนี่ครับ เฮ้ยกินมึงเหมือนฤดูใบไม้ทีจริงๆลุงบ้านมึงอยู่ไหน ไปซะแล้วแม่งเดินไปเหมือนคนบ้าเลย โอ้คุณยายมาแล้ว นี่ครับร้านสะดวกซื้อขายของครับ
5 minutes later.
อุ้ยมาซื้ออะไรเนี่ย ซื้อน้ำว้าว ไม่เรื่องนานจังเลยวะแม่ง มาหาอะไรอยู่เนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ย หาเลยครับฮัลโหล หาอะไรเนี่ยสงสัยเขากำลังหาอาหารอะไรสักอย่าง หาอะไรสักอย่าง มีมาม่าต้มยำหมูสับได้ครับเอาเปล่าโหเลือกเลยนานจังเลยเนี่ย ยายเลือกเลยนานจัง เฮ้ย มาแล้วครับซื้อเลยครับมาแล้วมาแล้วไปเข้า เอาเลยครับเอาเลยครับ ทำไมคุณเลือกนานจังเลยเนี่ย รอเป็นชาติเลยเนี่ย เอาเลยครับวางเลยครับจะซื้อเลยครับ คุณโอเคไหมเนี่ย ทำไมทุกอย่างนึงแพงจังเลยกูจะรู้ไหมกูไม่ใช่ ขอโทษกูไม่ได้ตั้งราคากูไม่ใช่เจ้าของร้าน เฮ้ยช่างบ้าจริงๆเลยไอ้นี่โอ้เศร้าเลย คุณยาย ไม่ซื้อมาทำไมฮัลโหล แม่งแพงไม่กี่เหรียญไม่กี่บาทไม่อะไร คือแบบโอ้โหโคตรแย่ โอเคไปดูกล้องกันต่อ ไม่ได้ดูกล้องเลยเนี่ยแม่งมีอะไรหรือเปล่าวะ มันอาจจะมีโจรเฮ้ย แปลกๆแล้วมันแปลกๆแล้วกูเห็นเลยนะเห็นเลยนะเฮ้ย อะไรอ่ะ ชิบหายแล้วขนลุกเลยขนลุกเลยนะ
Hello.
ขอดูอีกรอบดิเดี๋ยวนะ หันกลับไปดิหันกลับไปดิ หันกลับไปดิกูเห็นอะไร ไม่ใช่ตาฝาดใช่ไหมกูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม โอ้โห ใครครับเนี่ย คุณโจรบ้างครับเนี่ย หุย โอ้ no มันชี้ให้ไปไหนฮะโอ้ไม่ใครมันมาเผาดีอ่ะ ใครมันมาเผาลานกู บ้าแท้ โอ้ my god ดับไฟ โอเคดับแล้วบ้าจริงๆเลยใครมันพยายามเผาร้านเนี่ย โอเคไปเก็บแล้วโอเค เดี๋ยวขอดูก่อนต้องทำอะไรปิดประตูด้วยระแวงชิบเป่งเลย กด Q ดับไฟไปแล้วมีอะไรอีกเอ่ย มีอะไรครับ ไอซี ขอเริ่มจากหน้าไปหลังบ้านกล้องอ่ะ เฮ้ย ชิปหายแล้วนี่มันอะไรเนี่ย ขนลุกอีกแล้วทำขนลุกอีกแล้ว What is that? Oh hell no. ถ้ากูไม่ไปมันก็ไม่ไปต่อหรอกเนาะใช่ไหม ไม่อยากไปต่อเลยวะ นี่ใครเนี่ย โอ้ มันดักแล้ว มันดักแล้ว กูต้องไปใช่ไหม ไป กลัวอะไรเป็นลูกผู้ชายมาอุ้ย อุ้ยเชี่ยอะไรวะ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 ไม่ไปห้องน้ำแล้วอะไรวะ เปิดประตูดิ ไฟดับในตอนเวลาเที่ยงคืน 40 นาที เนื่องจากความล้มเหลวเทคโนโลยีในสถานีอะไรวะแปลอะไรเนี่ย วิศวกรพลังงานของกิจไฟฟ้ากลางใส่ โรงไฟฟ้าอะไรเนี่ย ไฟถูกขัดจังหวะ โอ้โห การตัดเชื่อมต่อโอ้ไม่นะ ทำงานอยู่ภายใต้นะอำนาจในการเรียกคืนชั่วคราวให้กับผู้บริโภค และข่าวอื่นๆของวันนี้ เรารู้ว่าคุณกำลังฟังอะไรอยู่ มันอยู่ข้างหลัง ไม่มี อะไรข้างหลังกูวะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ อะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ ดูก่อนดูก่อนดูกล้องก่อน แปลกแปลก แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วขอเปิด What is that? คุณเป็นใครครับเนี่ย ออกจากกล้องแล้วน่าจะเห็นความสนุกแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ย ออกจากกล้องดีไหมเนาะออกจากกล้องดีไหมเนาะ โอ้ไม่นะ มันมาหากูแล้วว่ะชิบหายแล้ว ออกจากกล้องดีไหมนะออกจากกล้องดีไหมนะ มีเลยเปล่าไม่มีหรอกเนาะ เฮ้ยใครน่ะ คุณคือใครครับเนี่ย มันมาทำอะไรที่หน้าร้าน ที่ ATM Oh my god เฮ้ยเชี่ยแม่งอะไรเนี่ยเมื่อกี้อะไร อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไร ขอดูกล้องนี้เดี๋ยวแปลกแปลกแล้ว อุ้ยมืดมากเลย มีอะไรเนี่ย อุ้ย แปลกๆแล้วมันแปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว
Hello.
อุ้ยเอาอีกแล้วโดนจำรอบสองดูกล้องอีกรอบดิเดี๋ยว มีอะไรแปลกๆป่ะ โอ้ my god bro อ๋อนั่นไมค์กูใช่ไหมโอเคอุ้ย เฮ้ยไฟติดแล้ว โอ้ my god โดนจำไม่สองรอบ แย่จริงๆโอ้ยอย่าบอกนะว่านั่นมันรถคันเดิมที่เราเจอเมื่อกี้ที่เขา มาติดหนี้กู เฮ้ย ทำไมคนนี้มันเดินเซขนาดนั้นอะ นี่ครับคุณจะมาจะเอาเงินมาคืนผมใช่ไหมครับที่ติดหนี้เมื่อกี้อ่ะ มันเดินดูเมาจังเลยอ่ะแปลกๆนะ ทำไมมันดูมึนมึนเมาแบบนี้เนี่ย ฮัลโหลคุณเป็นอะไรเนี่ย โอเคไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โหดูท่ามันดิ มันโอเคไหมเนี่ย ฮัลโหลกูไปดู หลักร้านแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยโจรโจรโจร มาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเฮ้ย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 ใครครับเนี่ย คุณเฮ้ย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 กูโทรหาทำตัวนะครับ ไปนี้ไปเดี๋ยวนี้ไปมันหยุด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  กูโทรหาตำรวจนะเว้ย ถ้ามึงไม่หยุด เอาเว้ยหนีไปไหนหนีไปไหน ไม่วิ่งอย่างกันนินจาโอ้โหมันไปแล้วไปไหนก็ไปเลยไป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  เมียกลับมาอีก ไปดิ ไปไปชิวชิวชิวไปไปไป ไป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 ไหนก็ไปไปแล้วไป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  โอ้ยออกไปไม่ได้ด้วยเนาะ ไปเลยไปเลยไปไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวนี่มีบันไดทางขึ้นด้วยเหรอ อยากรู้จังว่าวันนี้มันคืออะไรนะ โอ๊ยใครวะน่ะ เห็นกันใช่เปล่านี่คือใคร เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่นะนี่ในมันโนบุเหรอ อ่าน ปกติแล้วฉันเป็นคนระวังกว่านี้แต่ว่ารอบนี้ มันทำให้ฉันประหลาดใจมากฉันคิดว่าฉันจะตายโอ้โห ไม่นะ ไปกลับไปดูที่ร้านก่อนดีกว่า ป่านนี้น่าจะมีลูกค้ารออยู่แหละ ไป ปิดประตู ดีครับ จะเอาไปทิ้งไว้เล็กน้อยแต่ก็โอเคฉันจะเอาอีก คุณเบนนี่ 17.3 เหรียญนะอีกครั้งหนึ่งใช่ฉันจำได้คราวนี้กระเป๋าเงินอยู่กับฉันแล้วนะ อ่ะ ใช้ 17.3 เหรียญแล้วคุณเป็นคนไม่ดีอะไรวะ อ้าวทำไมเป็นนั้นนะติดแหละ ออกจากร้านไปแล้ว เดินโซเซมาก โอ้ เขานั่งรถกลับไปแล้ว ว้าวโอเค ดูท่าน่าจะยังไม่มีอะไรแปลกหรอกเนาะใช่ปะ อ่าฮะไม่มีอะไรเนาะดูกล้องก่อน กล้องหนึ่งขอเริ่มจากหน้าไปหลังดิ กล้องที่8กล้องที่7ไม่มีอะไรและกล้องที่6โอเคไม่มี แม่งเริ่มโอ้ยไม่ได้ปิดประตูเดี๋ยวเฮ้ยมีคนมาปิดประตูก่อนละแม่งรู้สึก กลัวผีฝั่งนี้เหลือเกิน ดีครับเข้าเลยครับคุณเอาอะไรเนี่ย หาอะไรอยู่ครับหาอะไรอยู่ โลหาอะไรครับ เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว มา อะไรครับเนี่ย คุณกำลังหาคุณเจอสิ่งที่หาอยู่ใช่ไหม ใช่นี่เท่านั้น คุณติดหนี้ไป4 เหรียญสำหรับสิ่งนี้นะ นี่ครับโอเค ราตรีสวัสดิ์ครับ ขอให้เดินทางกลับปลอดภัยนะครับ โอเคมันเข้าไปแล้ว เฮ้ยเดินมาจากไหนเนี่ย มาจากฝั่งขวาแทบจะหมดเลยเนาะดูกล้องก่อนแป๊บนึง มันเริ่มมีผีอุ้ย what the fuck shit คุณใครครับเนี่ย มาจากไหนเนี่ยต้องการอะไรต้องการอะไร วันนี้เวลา3 โมงเช้าผมพบตู้เชฟโชคดีคนขับไม่รอดโอ้ ระหว่างในการตรวจสอบเพราะว่าชายที่ขับรถอยู่ในมึนเมา นี่ก็นานนี่คนเดิมเหรอ เฮ้ยเลือด ไม่จำเป็นต้องดื่มมากและได้ บางอย่างกำลังมา และแต่ฉันจะไม่ช่วยคุณอะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ นี่มันอะไรกันฉันควรเข้าห้องน้ำเหรอเข้าน้ำเหรอ เข้าน้ำเข้าน้ำปิดไปแล้วบ๊ายบาย โนบุได้บ้าไปแล้วผู้จัดการถามเขาหลายครั้ง ดูเหมือนกระสุนญี่ปุ่นบางชนิดไม่รู้แน่นอนโอ้โหนี่เลยเนี่ย กูเข้ามามั่วๆนะ โอ้ยเสียงอะไรเนี่ย โอ้ my god เสียงมันยังอยู่เลยโล มีใครอยู่ปะเนี่ย เฮ้ย ใครเนี่ยใครเนี่ยเอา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 ตีมันตีมันโอ้ ใครเนี่ย โอ้ my god ขนลุกเลย โอ้เลือดสาด มันคืออะไรนะดูเหมือนว่ากระสุนของโนบุโกซิงมีชีวิตมาก โอ้โห ต้องมากวาดเลือดใช่ไหมเนี่ย เอามากวาดโอ้โหเลือดเลยตรงนี้ด้วย บ้าจริงๆ อยากกลับบ้านแล้ววะแม่ง มีตรงไหนอีกเลือด โอเคมีตรงนี้ ปิดประตูด้วยไป ทำเหมือนไม่มีเลือดเกิดขึ้นแล้วกัน แล้วก็มีเลือดหน้าร้านตรงนี้ ไป โอเค หมดแล้วภารกิจหมดแล้ว กูกลับแล้วไม่ไหวแล้ว รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยไปเลย ดิ จบสักทีกลับบ้านแล้วแม่ง อยู่ที่นี่มันไม่ดี ใครมาทำงานก็เชิญเลยตอนกลางคืนนะนี่มันตีกี่โมง6 โมงแล้วเหรอ bye bye ราตรีสวัสดิ์ Employee of the month เอาเป็นว่าก็ น่าจะจบแล้วล่ะ เหนื่อยเลย คุณรอดตอนกลางคืนและเลื่อนตำแหน่ง จับโจรคุณเป็นพนักงานของเดือนแต่ไม่เคยที่จะตกลงทำกลางคืนอีกครั้ง ก็ จบไปเพียงแค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย